วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยซองปกเขียว ให้หลักศูนย์ หลักสาม หลักหก หลักสี่ หลักเก้า หลักแปด ศูนย์สามหก สามหกแปด สี่สามแปด เก้าแปดหก ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สามศูนย์ สามหก สามสี่ สามเก้า สามแปด หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเก้า หกแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เก้า สี่แปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเก้า เปิดตลับเลขนะคะ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่สาม ติ๊กนะคะ แปดห้า แปดหก สามแปด สามเก้า สามแปด สามเก้า เลขนี้ยังไม่ออกนะคะ อาจารย์มาเอกนาคานะคะ เด่นที่หลักห้า หลักแปด เม็ดเดียว แปดห้าสาม แปดห้าสาม แปดห้า แปดสาม ห้าสาม รวยรวยรวย แม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะ หงส์กับเต่าเจ็ดตัวขึ้นบน ปลาสามตัวลงล่าง
Till you come through, till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. It don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm Missing you, can't help myself, I'm missing you.
แอดหมูติ้งนะคะ วิน ให้หลักศูนย์หลักสองหลักสี่หลักหกหลักแปดนะคะสามตัวศูนย์สองสี่ ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่แปด สองสี่หก สองสี่แปด สองหกแปด สี่หกแปด ศูนย์หกแปด สองตัวนะคะศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์หกศูนย์แปด ตามสถิติหวยออกวันอังคารมีศูนย์นะคะ สองสี่สองหกสองแปด สี่หกสี่แปด หกแปด
Focus, I'm distracted.